สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อร่อยพุงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำนี่นะครับผมอ่ากากหมูนะฮะเราจะเป็นเจียวแบบหม่าล่านะครับผมก็จะเจียวน้ำมันออกแล้วก็เดี๋ยวเราจะปรุงรสกับพวกพริกหม่าล่าฮาวาเจียวนะพริกหอมนะครับผมแล้วก็เกลือนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวมันหมูแข็งนะครับหนึ่งกิโลเนาะหั่นเป็นชิ้นๆตามชอบนะครับไซส์ใหญ่ก็ประมาณนี้ได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเจียวแล้วมันจะหดอีกนะครับผม นี่นะครับเราเอาตัว มันหมูเรานะครับผมนี่เอามาใส่หม้อไว้นะครับ หม้อหรือกระทะก็ได้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะ ใส่น้ำนะครับให้พอท่วมนะครับผม ใส่น้ำประมาณนี้ก็พอนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอาจจะใส่เกลือเพิ่มเล็กน้อยนะครับ เกลือก็ประมาณนิดเดียวนะครับนิดเดียวนะไม่ต้องเยอะนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เยอะไปเดี๋ยวจะเค็มนะครับผม เสร็จแล้วก็เปิดแก๊สนะครับผม เปิดแก๊สเราก็จะใช้ไฟแรงไปเลยนะเดี๋ยวให้น้ำมันเดือดแล้วก็ให้ตัว น้ำมันนะครับระเหยพอระเหยปุ๊บตัว มันน้ำมันที่ได้จากตัวมันหมูน้ำมันมันจะใสนะครับผมแล้วเดี๋ยวพอน้ำมันแห้งปุ๊บมันจะค่อยรีดน้ำมันมาเองนะครับ นี่นะครับพอน้ำเริ่มแห้งนะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันค่อยๆรีดน้ำมันนะเราจะเปลี่ยนจากไฟแรงเป็นไฟกลางนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆรีดน้ำมันเรื่อยๆนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็เริ่มกลายเป็นน้ำมันแล้วนะเริ่มรีดน้ำมันแล้วนะจังหวะนี้ก็ ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะนิดๆนะครับผมอ่าอย่าไปเข้าไปใกล้มันนะแต่ว่า อ่าคอยคนมันหน่อยนะครับผมนานๆคนทีละกันนะครับ นะครับอ่า พยายามคนแล้วก็ แยกตัวเพื่ออะไรนะฮะเพื่อแยกตัวกากหมูไม่ให้มันติดกันนะครับผมนี่นะสีเริ่มเริ่มเหลืองเริ่มสวยน้ำมันใสมากนะฮะเห็นไหมครับ นี่นะครับพอมันเริ่มเหลืองปุ๊บจังหวะนี้เราอาจจะต้องคนบ่อยนิดนึงนะครับทุกคน เพื่อที่ว่า ไล่ฟองอากาศกับ ไล่น้ำมันนะครับออกจากตัวกากหมูเนาะมันจะได้กรอบๆนะครับตัวกากหมูเราจะได้ จะได้กรอบนะจะได้ไม่แยบนะครับผม คนไล่ฟองอากาศไปนะครับ เดี๋ยวถ้าได้สี สีเหลือง สีส้มตามที่ต้องการนะ เหลืองทองตามที่ต้องการ เราค่อยมากรองเอาน้ำมันออกบางส่วนนะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับ เราจะไปผัดกับตัวเครื่องหม่าล่าเรานะ นี่นะครับ พอเหลืองสวยได้ที่นะ แทบไม่มีฟองอากาศปุ๊บ เราก็ ลดเป็นไฟอ่อนสุดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกรองน้ำมันออกกันนะครับ เห็นน้ำมันไหมครับ น้ำมันใสมากนะทุกคน นี่นะครับ อันนี้เป็นกากหมูที่เราสะเด็ดน้ำมันไว้นะ เราก็จะใส่พริกไปสัก พริกแห้งสักสิบเม็ดนะครับผม ตัว พริกหอมนะครับ พริกหอมที่ไว้ใช้ใส่ในอบวุ้นเส้นอ่ะ สักครึ่งช้อนนะครับผม แล้วก็ผงปรุงรสรสหมูนะครับ ปลายช้อนนะทุกคน ใส่ไปให้มันมีรสชาตินะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผงพริกหม่าล่า เราจะใช้เป็นตัวนี้นะ ซื้อในเน็ตมานะครับ ผงพริกหม่าล่านะครับ สักหนึ่งช้อนนะครับผม เป็นสูตรหนึ่งนะครับ สูตรเผ็ดปกตินะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่เพิ่มไปทีหลังได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้เราจะ ใส่ไปให้ดูก่อนนะ แล้วก็ นี่ผงฮาวาเจียวเป็นสีเขียวๆอย่างนี้นะ เป็นแบบบดแล้วนะครับผม ใครจะใส่เป็นเม็ดๆก็ได้นะ อันนี้จะเป็นผงฮาวาเจียวที่เขาเรียกว่าผงผงลิ้นชานะครับ ใครอยากชามากก็ใส่มาก อยากชาน้อยก็ใส่น้อย เราใส่ไปสักครึ่งช้อนก็พอนะครับ ใส่เยอะเดี๋ยวลิ้นจะชาเกิน นะเสร็จแล้วเราก็ตักน้ำมันเมื่อกี้นะ ที่สะเด็ดไว้เมื่อกี้นะ ร้อนๆนะ ใส่ไปเลยนะครับ เอาไปคลุกนะฮะ เนี่ยประมาณนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดแก๊สนะฮะ ไฟอ่อนๆนะครับผม มาตั้ง ตั้งไฟเคี่ยวอีกแป๊บหนึ่งนะ ให้มันทุกอย่างมันเข้ากันนะครับ อันนี้จะเอาไว้นะครับ ใส่ พวก ก๋วยเตี๋ยวบะหม่งบะหมี่ทานเองนะครับ ที่บ้านนะ นี่นะครับ ตอนนี้กลิ่นหอมมากนะฮะ เราสีมันยังไม่ค่อยสวยนะครับ เราขอใส่พริกหม่าล่าไปอีกช้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ เดี๋ยวสักพักก็ปิดแก๊สได้เลย แล้วก็ พักให้เย็นนะครับ พวกนี้ก็ เอาไปไว้ทานกับก๋วยเตี๋ยวบะหมี่นะครับผม หรือทานเก็บกับมาม่าหม่าล่งหม่าล่าได้หมดนะครับผม อืม ถ้าใครชอบลองไปทำตามดูนะครับผม อันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ